นี่ครับพี่น้อง ใส่กรงไว้แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นนกต่อหรือว่าเป็นนกหลุดหรือว่าเป็นนกปล่อยนะครับ แล้วค่อยลุ้นกัน แต่เป็นนกที่ เลี้ยงเลี้ยงมาแน่นอนนะครับ เมื่อกี้ไม่ดิ้นมากนะครับ ตอนนี้นำชัยก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ก็ยังขึ้น ต้นไม้อยู่ ก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงเรียกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ลองดูครับ วันสองวันเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกรงให้ใหม่ ตอนนี้ใส่อย่างนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับ อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เมื่อเช้านี้เอาเจ้านำชัยมาขึ้นไว้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปตอนเอาขึ้นหรอกนะครับ แต่ว่า ได้ยินไปนั่งทำ พะเนียดนะครับทำปกพะเนียดอยู่ที่บ้านนะครับ เสียงดังไม่ได้ยิน แต่ว่าได้ยินเสียงโต้เป็นระยะระยะนะครับ เงียบไปสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เลยเอะใจ หนึ่งคือเหยี่ยวเข้าสองก็คือ เหมือนเดิมนะครับ น่าจะเป็น น่าจะติดนะครับ เนี่ยเอาขึ้นแค่นี้นะครับ เนี่ยครับขึ้นขึ้นตรงต้นขี้เหล็กที่เขาชอบมานี่แหละนะครับ ใกล้ๆคนเนี่ยเนี่ยฮะ อันนี้โลโก้เลยนะครับ อันนี้คือเจ้าแพะพารวยนะครับ ตัวนี้แหละนะครับยังดูเขาอยู่ เงียบๆนะครับ มาดูกันครับว่า อะไรอ่ะมีตัวครับมีตัวครับพี่น้อง มีตัวครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอ่าดูขนร่วงลงมานี่น่าจะเป็นนกเขาแน่นอนครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนแค่นั้นแหละนะครับ มาลุ้นตัวเจ้าสองกุกกัน แต่ว่าก็ ยังไม่เข้านะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเป็น สองกุกหรือว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ หรือว่าจะเป็นกุกเดียวที่โอ้ดินเนี่ยฮะเนี่ยพอเอาพะเนียด พอเอาตะข่ายเล็กก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาลงมาให้ดูไม่ได้ถือ เอ่อ ไม่ได้ถือขากล้องมาด้วยนะครับเนี่ยฮะขึ้นกิ่งไม้แห้งแต่ว่า วันนี้ยอมเอายอมเอา ยอมแซมพะเนียดอย่างดีเลยนะเดี๋ยวหาที่วางก่อนนะครับพี่น้อง หาที่วางก่อนว่าจะเอาแบบไหนดี มันเดี๋ยวขาตั้งมา มาดูกันครับมาดูกัน นะครับ อันนี้เศร้าสิบเมตรใช้แปดนะครับพะเนียดตัวนี้โลสี่ขีดนะครับ เป็นพะเนียดโบราณที่ลงคลิปเมื่อวานนะครับ ดูเขามีเอ็นหน่อยนึงต้องประคองให้ดีครับ หนักนะครับอันนี้ตัวนี้หนักแต่ว่าก็ใช้ อ่อนสุดนะครับโอ้ย น่าจะติดนานแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ขนแตกขนร่วงหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วนะครับพี่น้องดูครับ เอ๊ขนหางแตกหมดเลย ดูว่าจะเป็น เออ เป็นอย่างที่คิดหรือเปล่านะครับ คือมันไม่ได้เฝ้าครับไม่ได้เฝ้าไม่ได้เฝ้าดูหาที่วางก่อน ดูครับโอ้ เจ็บเยอะ แต่ดูหางสั้นนะฮะนกต่อหลุดหรือเปล่านะครับอันนี้คือไม่แน่ใจนะครับ เห็นไหมแน่นี่นี่นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่หางหักโดนพะเนียดแน่นอน ไม่ใช่นะครับอันนี้น่าจะเป็นนกต่อนะครับพี่น้อง น่าจะเป็นนกต่อครับน่าจะเป็นนกต่อ น่าจะเป็นนกหลุดนะครับเนี่ยหางหัก เพราะถ้าติดพะเนียดยังไงก็คือ อย่างมากก็คือน่าจะน่าจะร่วง นะครับน่าจะร่วง <coughs> น่าจะหางหลุดเฉยๆนะครับ แต่เนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นนกต่อนะครับ น่าจะเป็นนกเก่านะครับนกต่อแน่ๆดูครับเนี่ยปลายปลายหางครับ ปลายหางเนี่ยหักครับเนี่ยปลายหางหัก โอ้วันนี้เนี่ยเนี่ยลักษณะดูครับดูดู ดูปลายหางเจ้านำชัยนะครับก็จะเป็นลักษณะหักอย่างนี้นะครับนกที่เข้าพะเนียด แต่ถ้า ถ้าถ้าหักเออถ้า ถ้าเป็นนก ใหม่ถ้าติดพะเนียดถ้าหลุดก็ต้องหลุดเลยจะไม่หักอย่างนี้แล้วถ้าหักอย่างนี้ก็ต้องก็ต้องมีให้เห็นครับ อ๋อตัวนี้ไม่ใช่หนึ่งกุกที่ ที่มาวนอยู่เมื่อวานแน่นอนนะครับน่าจะเป็น ถ้าเป็นสองกุกก็ถือว่าสุดยอดเพราะตัวสองกุกจริงๆไม่เคยเห็นเลยนะไม่เคยเห็นตัวเขาเลย หรือว่าจะเป็นนกมาจากไหนก็ไม่แน่ใจดูครับ แซมเอาขึ้นต้นขี้เหล็กนะครับก็เลยแซมแบบ หนาที่สุดเลยนะครับพรางที่สุดกะว่าจะ ต้องเก็บให้ได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าได้ตัวไหนนะครับพี่น้อง โอ้ดูดูครับ ยังมีเสียงขัน ยังมีเสียงขันอยู่ในป่านะ ไม่รู้ว่าเสียงไหนนะครับ ไม่รู้ว่าสองกุกยังอยู่หรือเปล่านะครับ แต่สองกุกไม่น่าจะเป็นนก ไม่น่าจะเป็นนกเก่านะแต่ปกติคือได้ยินแต่เสียง ยินแต่เสียงขันตัวสองกุกนี่ไม่เคยเจอเข้ามาเข้ามาใกล้เลยนะครับ แต่สองกุกดูแล้วก็น่าจะเป็นนกป่า แต่เจ้านี้มายังไงไม่รู้นะครับลุ้นกัน แล้วก็เฉลยนะครับ พูดถึงเจ้าเฉลยเจ้านำชัยก่อนวันนี้วันที่สามนะครับ เมื่อเช้าเมื่อเช้าเรียกแล้วแล้วคูแล้วด้วยนะอ่าขันแล้วด้วยนะครับ ขันเบาๆแล้วก็เรียกครับ แล้วขันเรียกช่วงเช้าช่วงที่นกมาประมาณแปดโมงกว่าเนี่ย นะครับ เอาไปเก็บ ไปเก็บแต้มนี้ก่อนนะครับ ไปดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ จะโชคดีได้นกต่อเขาหรือเปล่านะครับ นกต่อหลุดพะเนียดหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็ต้องดูกันนะครับ เข้าพะเนียดแล้วก็รู้กัน โอเคครับพี่น้องขอบคุณมากๆนะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ ผลงานเจ้านำชัย อันนี้เป็นแต้มที่ แต้มที่หกนะครับ แต้มที่หกแล้วก็เป็น หมายเดิม แต่ย้ายคอนนะครับ ย้ายคอนย้ายกิ่ง อาจจะเอาเข้าขึ้นไว้อีกนะครับ ดูวันนั้นเจอ เจอเหยี่ยวเข้าไปนะครับ หัวน่าจะไปดิ้นชนกรงหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตัวเขาไม่เจ็บนะครับ เขาน่าจะรู้วิธีหลบแล้วก็ ตัวตะข่ายแหตัวนี้ช่วยได้นะครับ โอเคครับพี่น้อง ภาพสวยๆอย่างนี้นะครับ หาดูยาก ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามใครที่เข้ามาก็ อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตามไว้นะครับ ท่านจะได้ดูคลิป ต่างๆนะครับ ที่ทางช่องของแพะพารวยของเราได้ทำขึ้นมานะครับ อาจจะเป็น เล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะไม่เยอะ อาจจะไม่มีอะไรที่น่าติดตามมาก แต่ว่าอาจจะมีเคล็ดลับอะไรเล็กๆน้อยๆอาจจะมี บางอย่างที่คนอื่นเขาไม่มีนะครับ ก็ติดตามไว้อาจจะมีคลิปประมาณนี้แหละนะครับ ตอนนี้คนติดตามประมาณพันพันหกนะครับ พันหกร้อยกว่านะครับ เมื่อวานดูน่าจะหนึ่งหกหกประมาณนี้แหละนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพิ่มยอดผู้ติดตาม เพิ่มไลค์ให้หน่อยแล้วก็ฝากแชร์ไปด้วยนะครับ ก็จะมีดีๆเทคนิคการใส่การวางพะเนียดนะครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ